ให้ประชาชนทั่วไปได้ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำให้รวย ให้มีโชคมีลาภอย่าให้ได้เสียเงินเด้อซื้อแล้วก็ให้มันถืกให้ได้เป็น ไปขึ้นเงินขึ้นทอง ให้ได้เป็นทรัพย์เป็นสินให้ได้หายใจให้ก็ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ผู้ลางคนกะตันจนบ่มีทางไปเด้อย่าเอ้ยปู่แปดศอกกะได้รับบุญรับกุศลบุญใดที่สายบุญสาย FC หรือว่าคนทั้งประเทศเพิ่นถูกแล้วเพิ่นไปทำบุญกระจงมารับเอาผลบุญนั่นสู้ผู้สู้คนเด้อสาธุ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โมพุทธายะ อุอะนะวาจาปดปฏิยตามาคาจาตาข้าจะเอ่ยอันใดออกไปขอให้เป็นประสิทธิมงคล อิติมหากรยตะกูจะให้ทุกคนรวยสังโฆอิติมหากรยตะคาตาให้มีเงินล้านเงินล้านเงินล้านสังโฆอิติมหากรยตาคารกายมริสังคริตมาคารยสังอิติมหาคาจาตมาจังทรงส่งสิ่งจังฝังจังจังบงจงจิงจิงมาคารยตังตังอีตุงรงจังจังคารยตังเอตมารยสังโฆรยตมาเอเตนานังสังโฆนะโมพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดรวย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 สังโฆอิติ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 อุอะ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 กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงสังโฆอิติมหาคารยตาคารยตาอิตมหารยสังโฆรยตมาคยตาบารยตาบารยสมุรคยตาบคยตมารยสังโฆรยตมาคยตาเอมหาคยตาบคยตาบารยสังคารยวานาคยตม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 วาจันวาจงจงจังบังจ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 ังบังจัง เพราะว่าสิเป็นพระภูมิเจ้าที่สิเป็นผีหรือว่าสัมภเวสีคันอยากได้บุญได้กุศลงวดนี้ขอให้แตกสามตัวเด้อคันสิเป็นตัวนี้ก็ให้มาเต็มเต็มมาจังๆมาตรงๆ เอาให้สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน สะเทือนเมืองบาดาลสะเทือนเมืองมนุษย์ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นได้สร้างบุญ ให้เพิ่นได้สร้างบารมีเด้อเจ้าย่าสองนางกะรับปากลูกแล้วกะให้ลูกได้สมพรดังลูกปรารถนา ให้ประชาชนทั่วไปได้ปลดหนี้ปลดสินให้ร่ำให้รวย ให้มีโชคมีลาภอย่าให้ได้เสียเงินเด้อซื้อแล้วก็ให้มันถืกให้ได้เป็น ไปขึ้นเงินขึ้นทอง ให้ได้เป็นทรัพย์เป็นสินให้ได้หายใจให้ก็ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ผู้ลางคนกะตันจนบ่มีทางไปเด้อย่าเอ้ยปู่แปดศอกกะได้รับบุญรับกุศลบุญใดที่สายบุญสาย FC หรือว่าคนทั้งประเทศเพิ่นถูกแล้วเพิ่นไปทำบุญกระจงมารับเอาผลบุญนั่นสู้ผู้สู้คนเด้อสาธุ
นี่นะครับผม
เตะ
ขนาดโอปอเจ้าไทยเฮียนยังรีบแล่นอยู่นี่
ครับยังไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อบ่มีพิเศษแม่นบ่
ไม่มีครับไม่มีพิเศษ
ไม่มีพิเศษไม่มี
ผมมี
ว่าแต่ว่าคุยกัน
พร้อมกันเลยครับ
โอปอฟ้าวแล่นเลย
อ่า
ไปน้ำสู่ผู้สู่คนเด้อผู้ใดได้เป็นเศรษฐีงวดว่างหันผู้ใดได้ปลดหนี้ก็ดีใจสาธุน้ำเด้อค่ะเด้อ
เห็นไหมครับผม ครับกระดาษ
เบิกทรัพย์ได้เป็นเศรษฐีผู้เดียวเลยตอนนี้
อัน <laughs> สาธุ
ทั้งเศรษฐีทั้งนางเอก
บ่หันนี่ FC เพิ่นมาทางไกลเพิ่นถือผู้เดียวละ400,000แต่ว่าสิมาสองขั้นถือเบิดสุคนนะคะเพิ่นกันน้ำดื่มมาถวายหลายเติบอยู่ค่ะ อนุโมทนาสาธุเด้อค่ะพอดีล่ะจะได้เอาขึ้นหิ่งปู่ให้เนาะค่ะทุกวันพระเนาะค่ะกะส่วนมากขึ้นบ่อยอยู่เพราะว่า FC ฝากผลไม้ขึ้นดูนะคะ งวดที่แล้วกะ ปู่เพิ่นคักอีหลีเพิ่นโยนลงขี้ดินให้เนาะ19นะคะ แต่ว่ามันออก 91กะคือให้กลับนำตั้งแต่บ่กลับให้กะอั้นอยู่ค่ะ
19 ย้อนลง ครับ
ค่ะ
เจ้ามือว่ากันมีเบอร์โทรสิโทรคืนเจ้าอยู่เพิ่นว่า <laughs> แยกคืน <laughs> เองบ่ได้น้ำมูอยู่ซั่นดอกมันมีเวลาซื้อว่าซั่น เมื่อคืนก็เลยขอต่องวดนะปู่นะว่าซั่น ค่ะบ่ฝันเห็นปู่แหม่พี่น้องเมื่อคืนนี่ ไปฝันเห็นยา ผู้งามผู้งามบ่เฒ่าเด้
อืม
อันแก้มอมชมพู่หน้าตาหุ่นดี เป็นรูปงามเป็นสวยแถวไปยืนเบิ่งเพิ่นอันมาแต่ไสน้อคือผู้งามแถวว่าซั่น เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นยืนยิ้มให้ซื่อๆ บาดนี้ก็เลยออก ฝันว่าเจ้าของนี่ จอดรถไว้
ไปทั้งคุณก็ได้เพราะว่าแดดมันอยู่ทางคุณ
เลยเอาหัวนี่ป้อนเข้าไปในรถเนาะค่ะป้อนเข้าไปในรถ
ค่ะยายเก็บ
คนก็ย่างมาหน้ารถน่ะเต็มอยู่เขาเข้าแถวมาเอาของลงท่านว่าซั่น
ค่ะ
โอปอได้เอ่ยชื่อแม่ยิ่งผู้หนึ่งน่ะชื่อว่าอีหยังวะ เอ่ยชื่อนามสกุลเขาพร้อมพุ่นเด้เอาเจ้าคือรู้จักชื่อเขาโอปอว่าซั่น รู้เลยเนาะไปเข้าแถวไปรับตังว่าซั่นเข้าแถวเข้าแถวว่าซั่นเป็นคนจัดคิวให้คนนะเข้าแถวไปเอาเงินนะเขาแจกโรงทานแล้วก็เอาของกินของอยาก มันจะเป็นว่าวัดกับบ่แม่นวัดเนาะค่ะ เป็นคับค่ายคับค่าอยู่จักหม่องใดแต่ว่าคนน่ะต่อแถวโอปอเป็นคนจัดคิวเลยรอบนี่ เข้ามาเลยเข้าตรงนี้นะไปต่อแถวตรงนี้นะว่าซั่นเจ้าของอะข้ามุดเขาไปเอาของอยู่ในรถ บาดนี้ค่ะ เลยว่า เฮ้อว่าซั่น คือพอฝันเลขว่าซั่นได้เว้าขึ้นก็เลยสะเดิดตื่นซะเมื่อคืนนี่ฝันซ้ำนี่ล่ะค่ะ
อืม
ก็เลยว่าพอท่านได้ฟันธงกะฟังไว้ก่อนสำหรับผู้บ่มั่นใจก็อย่าฟ้าวซื้อเนาะค่ะเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อน คันฝันดีจะโทรมาหาเบิกทรัพย์ในเด้อค่ะ งวดที่แล้วเบิกทรัพย์ก็ฝันดี แต่งวดนี้สิฝันดีบ่ดี ก็เลยคิดว่าบางหันมันออกทะเบียนรถคันที่ฝันนี่ล่ะ9078เนาะ มันออกไปแล้วก็คิดว่าสิยังอยู่078มันสิมีตัวใดอีกบ่ท่านปล่อยหลายดอกฟังไปซะก่อน บ่ท่านเน้นเนาะค่ะ คือปล่อยไป078เป็นรถคันที่เบิกทรัพย์บนหัวมุดเข้าไป จนตื่นเนาะค่ะ ส่วนมากกับฝันต่องวดกับสิฝันแบบนี้ล่ะค่ะ บ่ฝันที่ว่าเป็นเลขเลยเด้ งวดที่แล้วต่องวดกับฝันว่าอัน โอปอน่ะโทรศัพท์มาหาว่าซั่นคือนั่นขึ้นรถขึ้นลาแท้สิหนีจากก็ได้ว่าซั่น ก็เขาโทรมาแล้วรับสายบ่ทันก็เลยจับโทรศัพท์เจ้าของกดไปหาโอปอ เบอร์บักโอปอนไปใส่น้อว่าซั่นในความฝันน่ะศูนย์หลาย
ศูนย์แห้ง
มาโทษจี้คักแต่น้อคือบ่ฮู้จักถาเพิ่นขี่รถหนีไปถ่ายอยู่ไกลๆเนาะมันยางบ่ฮอดจักเที่ย
ค่ะ
สิให้ถอยรถกลับมาหับนี่อันไปไสละเบอร์โทรลงท้ายด้วย139แล้วมันไปไสว่าซั่นในความฝันน่ะ
อืม
โค้นหาอยู่หั่นล่ะ จนตื่นงวดที่แล้วต่องวดน่ะ ก็เลยเป็นที่มา139งวดนี้เอาหัวซุกเข้าไปในรถเก๋งพี่น้อง มันก็ยังแต่078เท่านั้นตัว ก็ฟังไว้ก่อนถ้าปู่กับย่าเพิ่นมาย้ำฟันธงให้เน้นๆนะ ก็สิบอกเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้คือสิซื้อยากแน่เนาะค่ะ เพราะว่ามันเข้าสามงวด เจ้ามือแตกตื่นพี่น้อง บ่อยากขายแล้วเดี๋ยวนี้นะเขาคือปล่อยปุ๊บก็เขาสิดึงไว้หมดแล้วเนาะดึงย่านดึงว่าท่านอยู่เบิกทรัพย์ก็ได้
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเจ้าของสิซื้อบ่ได้ <laughs> สิพยายามไปดึงลอตเตอรี่ให้มันได้งวดนี้นะ
บางหนึ่ง แต่ว่าบางหนึ่งโชคดีเนาะ
ป๊า
19เขาเจ้าดึงไปหมดแล้วแต่91 ไว้ให้
ด อาจจะมาสูบใส่คักแท้เนาะ
ใช่ครับผม
จ้า
อันเมื่อนั้น19มีบ่เอามาให้เบิดว่าซั่น มันบ่มีเด้มันมี91 19มีใบเดียวเมื่อนั้นนะ
แม่น
โอ้ยมาผิดหวังแท้เนาะ91ก็เอาตัวว่าซั่นโตกลับว่าซั่นเอามาให้เบิดก็ได้แต่ใจน่ะบ่อยากได้แหม
บ่อยากได้91
อยากได้19 อยากได้อัน
จ้ะ แม่นอยู่
ก็ผิดหวังอยู่ว่ามันบ่มีก็เลยจำใจซื้อ เต็มมืออาญาแหม
จำใจเต็มเมื่อ
เต็มมืออาญาเลยเปิดลอตเตอรี่ออกมามีแต่91 91ได้เหล็กล่างไปขึ้นเงินมาเมื่อเช้านี้
โอ
<laughs> ไปขึ้น้เฝ้าไปขึ้นก่อนมันสิเสีย
บอกยอดได้บ่บอกยอดได้บ่
กะ
ลอตเตอรี่ทั้งหมดกี่ใบได้
หลายอยู่ค่ะหลายใบ
คร่าว
นับหลง
อยู่จนนับหลง้กะ
ๆโอ
ได้อันหลายหมองหลายบอนค่ะกะไปซื้อไว้ย้ายย้ายย้ายไปหมองละเล็กละน้อยเนาะค่ะเนาะซื้อหลายบ่ได้เข้าเจ้าบ่ขายให้เข้าเจ้าขึ้นเนาะค่ะหมองบ่ทันไปเอาเงินก็มี
จ้า
แต่ว่า
อืม
ได้หลายกว่าเบิกทรัพย์คือ FC
อืม
ถือหลายอีหลีได้ถือผู้400,000 500,000ผู้ละล้านผู้ละแสน200,000เป็นสีต่างๆ อยู่เพิ่นขึ้นผลไม้หลายกว่าเก่า <laughs> เจ้าถือหลายปานใดเจ้ว่าซั่น ถือ400,000เพิ่นว่าป้า
พี่บ่าวไม่ได้ไปแล้วจะเอามึงนะ
เจ้าไปกล้าซื้อคักซื้อแน่แต่ข่อยก็บ่กล้าว่าซั่น
อ่า
เอ้าปู่ว่าฟันธงล่างข่อยกระทืนเอาโลดแล้วว่าตัวเดียวเลยเราซื้อน่ะนะ
มีแต่พี่บ่าวนะครับไม่ดู
ค่ะ
เจ้าคือกล้าซื้อข่อยคือบ่กล้าซื้อเจ้าคือกล้าซื้อตัวเดียวว่าซั่นเขาเจ้าเลยมาอันแก้กันเงื่องยั่งเงื่องยั่งมื้อเช้านี่
ครับ
คนที่จะมากอะหลายอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเบิกทรัพย์กำลัง หามองบางทีอยู่ว่าสิไปเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะบ่อยากได้หลายเนาะค่ะอยากได้หน่อยๆกะถ้าสิให้ FC นั่นล่ะมาจอดรถแล้วก็มาไหว้สิเฮ็ดรับปากว่าสิเฮ็ดองค์ปู่พญานาคกับย่าพญานาคนี่ขึ้นก่อน ก็มีหลายปู่เนาะมาอยู่นำก็เป็นความเชื่อ ก็สิมีอันนี้เพิ่นบอกเป็นชื่อได้เด้เพิ่นเป็นศาลบักใหญ่หนึ่งในความฝันน่ะแต่ว่าเพิ่นเอาไก่สีทองตัวใหญ่ๆมาตั้งหน้าตำหนักติดป้ายว่า ศาลเจ้าแม่กุสุมาลี
อืม
จ้ะที่จะเฮ็ดเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือจะเฮ็ดส่วนตัวก็สิคล้ายแบบว่าเปิดเป็นบ้านพญานาคไปซะจังซี่นะสิทำเป็นเรือนพญานาคบ้านพญานาคเนาะค่ะ แต่รถคันนี้คันเดี๋ยวออกเบิดสุโตมาเทียหนึงน่ะที่ออกคักออกแน่ออกจนบ่มีหม่องสิออก
ไปรายวันได้ไหมครับเบิกทรัพย์วันนี้
อันแล้วแต่ FC เนาะเพราะว่าถ้าสิไปลาวไปหยังเบิกทรัพย์บ่ทันได้ขอนะคะ
เพื่อนบ้าน
มันก็รุดหลายงวดก็แล้วแต่
อ๋อ
FC จะพิจารณาเนาะสิไปน้อยก็ได้
ครับผมไปน้อยก็
เบิกทรัพย์บ่ถนัดว่าปู่บ่บอกก็บ่มีตัวบอกนะแม่ค่ะ
ค่ะ
078เบิกทรัพย์ปล่อยต่องวดได้อพี่น้องเด้อ
ปล่อยต่องวดไว้ก่อน
หางเดียวโคโลเนาะค่ะ
เอาล่องๆไว้ก่อนอย่าเพิ่มผ้ากันเอาหลาย
มันสิอั้นบ่เฮือสิมีคนปล่อยหลายบ่มีดอกเนาะ
เอาผู้ละ
เดี๋ยวมันต้องงวดอยู่
สี่ซ่า 500,000ไว้ซะก่อน
ต่องวดอยู่เนาะ
ค่ะ
ต่องวดทันที
นะครับ
ค่ะ ก็คิดว่าสิบ่ดังดอกตี้งวดนี้เลขตัวนี้ก็ลองหยิบลอตเตอรี่เสี่ยงไว้จักใบหนึ่งแล้วก็เอาไปนอนฝันเบิ่งเนาะค่ะ ว่า คันเฮาซื้อแล้วนั้นเลขมันสิเข้าบ่เข้ามันสิฝันดอก
ค่ะ
ครับ
บางคนก็สิมีเส้นเนาะ คือจังหวัดที่แล้วฝันว่าเบิกทรัพย์ FC โทรมาฝันว่าเบิกทรัพย์นะป้าไปกินข้าวกินน้ำกินลาบกินก้อยเพิ่นว่า
แคปหน้าจอด้วยจ้ะ
เอามาฝันเห็นเบิกทรัพย์ดีแท้เลขสิบ่เข้าบ่อีแม่จะเสี่ยงตัวใดสันเสี่ยง19นี่ละลูกว่าซั่นคุณยายว่า ขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่าของอีหลีพี่น้อง
นั่นล่ะมักชุดขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจผู้เฒ่าเดี๋ยวสิมีขวัญใจผู้เฒ่า
ขวัญใจงบน้อยเนาะค่ะ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ก็สิว่าขวัญใจผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นเงินเดือนน้อยแหม่เงินเดือนผู้เฒ่าเพิ่นว่าอยากขอตัวเดียวเพิ่นว่า เอาตัวเดียวเอาตัวใดแล้วแม่19ไปเสี่ยงเบิ่งเป็นหยังว่าซั่นเพิ่นน่ะฝันดีฝันดีพากันโทรมายัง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 เบิกทรัพย์กับนางหัวขวัญผู้เฒ่าอันเพิ่นซื้อเลขเพิ่นฝัน
ฝัน
จะแม่นเบิกทรัพย์สิได้บุญเนาะ
ดี
ฝัน
คุณยายอันเฒ่าอยู่บ้าน
ค่ะ
ซื้อ19ตัวเดียวเพิ่นถือก ยายสั่นหมดเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยยายระวังซอกเด้อเลยว่า อย่าซอกเด้อยายสนอง
ขวัญใจผู้เฒ่าอยู่แล้วนะ
078